Cloudyjin Channel สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ แอด Cloudy เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
ตอนที่สองร้อยแปดสิบสี่ตอบกลับแบบสบายอารมณ์ ชุยหังกำลังตอบกลับข้อความส่วนตัวเหล่านั้นอยู่คาดไม่ถึงว่าจะมีคนตอบกลับมาหาเขา นายยังจะกล้าออนไลน์อีกฉันนึกว่านายตายแล้วซะอีกคนอย่างนายยังกล้ามีชีวิตอยู่อีกช่างกล้าหาญจริงๆชุยหังตอบกลับไปในทันทีคนคุณธรรมสูงส่งอย่างเธอยังมีชีวิตอยู่เลยถือสิทธิ์อะไรฉันต้องตาย ตอนนี้เธอคงไม่รู้ด้วยซ้ำมั้งว่าพ่อผู้ให้กำเนิดของเธอเป็นใครเธอลืมวันที่รองเท้าขาดแขวนหน้าประตูหนึ่งแล้ว หลังจากตอบกลับเสร็จชุยหังรู้สึกว่าถ้าเอาแต่พูดอยู่แบบนี้มันไม่มีความหมายอะไรจึงเปิดฟังก์ชันให้แสดงความคิดเห็นอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นใครเขาก็ไม่มีหวั่น อย่างไรเสียคนพวกนี้ก็หน้าด้านหน้าทนอยู่แล้วก็แค่รอดูว่าใครจะด่าใครให้ล้มกันไปข้างได้ก่อน ในเมื่อทุกคนต่างก็พุ่งเป้าหมายไปที่ข้อความที่หลิวเฮ่อทิ้งไว้ก่อนหน้านั้นมาด่าตนงั้นตนก็ต้องตอบสนองเรื่องนี้กลับไปดีๆสักหน่อย เรื่องจริงมันชัดเจนมากเขาไม่จำเป็นต้องกลับไปหวนรำลึกถึงอดีตให้มากเกินไปภาพเหตุการณ์ในตอนนั้นเขายังจำติดตา เมื่อตั้งสติทำใจเย็นได้เขาก็เริ่มลงมือพิมพ์อักษรบนแป้นพิมพ์ของโทรศัพท์ แต่เพราะความโกรธทุกครั้งที่เขากดลงบนหน้าจอโทรศัพท์มันเหมือนเขาจะทุบหน้าจอแตกยังไงอย่างนั้น ที่ฉันไม่ตอบกลับอะไรมาตลอดก็เพราะรู้สึกว่าการตอบโต้ต่อสู้กับกองขี้หมามันเสียเกียรติของตัวเองแต่ตอนนี้เห็นมีคนตาบอดหูหนวกเยอะมากขนาดนี้พากันเอะอะโวยวายตามไปด้วยสมองดูกระตือรือร้นมากยิ่งกว่าการใส่ใจเรื่องสุขภาพร่างกายของพ่อแม่ตัวเองแบบนี้ถ้าไม่โต้กลับสักหน่อยเดาว่าต่อให้พ่อแม่ของคนพวกนี้ตายไปแล้วพวกเขาคงยังรู้สึกว่าตัวเองทำเรื่องมีเกียรติยศศักดิ์ศรีให้พ่อแม่ของตัวเองด้วยซ้ำหลิวเฮ่อตัวนายเองเป็นแค่ตัวอะไรตัวนายเองไม่รู้หรอคิดว่าเปิดใช้ชื่อสำรองเข้ามาแล้วฉันจะไม่รู้ว่าเป็นนาย พวกเราอยู่ต่างที่กันมาตลอดและโอกาสในการติดต่อกันก็ไม่มากขนาดนั้นครั้งแรกก็แค่รู้จักกันในห้องแชทเท่านั้นยังจะบอกว่านายให้เงินฉันใช้ไปตั้งเท่าไหร่ไรยังอายไปหน่อยไหมถ้าฉันเอาเงินของนายมาใช้จริงยังจำเป็นต้องใช้ระบบ Green Channel เข้ามาหาไล บนตัวฉันมีของแบรนด์เนมสักชิ้นไหมปกติฉันใช้จ่ายเงินยังไงเพื่อนร่วมชั้นของฉันสามารถเป็นพยานได้หมดคนทำอะไรสวรรค์เฝ้าดูอยู่อย่าเอาอ่างใส่อุจจาระมามัดใส่ตัวคนอื่นแบบนี้นายหักหลังก็หักหลังแล้วยังจะมากล่าวหาว่าฉันทรยศหักหลังอีกนายทำไมไม่บอกว่าฉันฆ่าพวกนายยกครัวแล้วหลบหนีความผิดแล้วไปเลยล่ะ ถ้านายไม่กล้ายอมรับเราสองคนเผชิญหน้ากันตรงๆไปเลยฉันจะเอาบันทึกการแชทใน WeChat เทออกมาทั้งหมดว่านายเถียงข้างๆคูคูว่าเด็กผู้ชายที่นอนกับนายคนนั้นเป็นแค่ลูกชายเพื่อนร่วมงานที่บริษัทว่ายังไงแล้วก็ขอโทษฉันว่ายังไง จากนั้นก็จะบอกว่านายหักหลังฉันแค่เพราะว่าฉันไม่ยอมให้นายแตะต้องแค่เรื่องนี้ยังไม่กล้ายอมรับยังจะกล้าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เปิดใช้ชื่อสำรองหลบซ่อนอยู่หลังสายเคเบิลเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมาใส่ร้ายป้ายสีฉันอีกต่อไปนายอย่าได้ยืนปัสสาวะอีกเด็ดขาดเลยนะน่าขยะแขยงจริงๆแล้วยังมีพวกที่ตามกระแสอีกฉันไม่สนว่าพวกนายจะรู้จักหรือไม่รู้จักฉันพวกนายคิดว่าตัวเองยืนอยู่บนจุดสูงสุดของศีลธรรมแล้วยังรู้สึกว่าตัวเองเก่งและชอบทำอีกมันเป็นเพราะว่าตั้งแต่ยังเด็กพ่อแม่ของพวกนายไม่เคยสั่งสอนเลยใช่ไหมเรื่องที่ไม่รู้ไม่เห็นเองก็สามารถสรุปผลสุ่มสี่สุ่มห้าได้ ขอแค่เป็นคนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพวกนายก็สามารถทำร้ายยังไงก็ได้ ฉันไปขุดหลุมศพบรรพบุรุษของพวกนายหรือว่าขุดเอาศพบรรพบุรุษของพวกนายออกมาลงแซ่ ปิดไม่ให้แสดงความคิดเห็นแล้วยังจะส่งข้อความส่วนตัวมาด่าฉันอีกมาเลยวันนี้ฉันยอมที่จะไม่นอนหลับแล้วจะเถียงกับพวกนายนี่แหละมาดูกันสิว่าใครจะด่าเก่งกว่าใครหลบอยู่หลังอินเทอร์เน็ตที่ฉันมองไม่เห็นหน้าตาพวกนายก็สามารถพ่นด่าฉันได้ตามอำเภอใจก็ได้ แค่ด่าคนใครทำไม่เป็นบ้างคิดว่าฉันแสดงอำนาจบ้างไม่ได้ ในที่นี้ฉันขออวยพรให้พวกที่ด่าคนสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างจริงใจคนที่ต้องการใช้โลกไซเบอร์ทำร้ายฉันด้วยความรุนแรงให้ออกจากบ้านถูกรถชนตายทั้งครอบครัวถ้าชนแล้วไม่ตายก็ไม่สามารถใช้ชีวิตดูแลตัวเองได้ถ้าไม่ได้จริงๆพวกนายก็มุดกลับเข้าท้องแม่แล้วไปคลอดออกมาใหม่อย่าออกมาทำขายขี้หน้าอีกกลับไปสู่สภาพเดิมจากนั้นแพ้ให้เซลล์สืบพันธุ์อื่นขาดอากาศหายใจตายไปเลย ตอนที่สองร้อยแปดสิบห้าฉันกำลังด่าคนอยู่ ชุยหังไม่ได้ดูด่าคนอย่างมีความสุขแบบนี้มานานแล้วในช่วงนี้เก็บกดอารมณ์เอาไว้มากเกินไปแล้ว อันที่จริงคนพวกนี้ก็รนหาที่โดนด่าเองถ้าหากไม่ตอบโต้เอาแต่หลีกเลี่ยงต่อไปแล้วก็มันจะทำให้คนรู้สึกว่าเขาเป็นวัวสันหลังว่าทำผิดแล้วคอยระแวงกลัวผู้อื่นจะรู้ แน่นอนว่าถึงแม้ตนจะตอบโต้กลับไปแบบนี้แล้วก็ตาม แต่ก็จะยังมีคนโง่บางคนที่ยังคงยืนยันในมุมมองความคิดของตัวเองรู้สึกว่าตนทำไมถึงไม่โต้ตอบเร็วกว่านี้ทำไมถึงมาตอบโต้กลับเอาเวลานี้ ตนไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรกับคนแบบนี้ไม่ว่ายังไงในสมองของพวกเขาคงจะไม่ได้มีของดีอะไรแน่นอนปากเต็มไปด้วยความเมตตากรุณาและศีลธรรมไม่แน่ว่าในสมองอาจจะเป็นพวกชายชู้หญิงโฉดก็ได้ ในโลกใบนี้แต่ไหนแต่ไรก็ไม่ขาดแคลนพวกคนหน้าซื่อใจคอดอ ต่อหน้าผู้คนทำเป็นเสแสร้งว่าตัวเองเป็นคนคนหนึ่งลับหลังก็คิดแต่ว่าจะใช้มีดแทงคนอื่นยังไง ถ้าตนยังเอาแต่ตามใจพวกเขาแบบเสมอ คนพวกนี้คงจะรู้สึกว่าในโลกใบนี้มีแต่คนน่ารังแกทั้งนั้น จากนั้นไม่นานความเคลื่อนไหวที่เขาเพิ่งเผยแพร่ไปก็มีคนเข้ามาดูจำนวนมาก และยังมีผู้แสดงความคิดเห็นจำนวนไม่น้อยเลย ถึงแม้ว่าจะยังมีด่ากระทบอยู่บ้างแต่ก็เบาลงกว่าก่อนหน้านี้มาก ส่วนใหญ่ดูเหมือนจะเป็นผู้คนที่เขามามุงดูและยังแสดงความคิดเห็นด้วยว่าพี่ชายทักษะการนี้คนนี้มันช่างหกร้อยหกสิบหก สองจริงๆเลย คนพวกนี้สมควรโดนด่าไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างก็กดแป้นพิมพ์พิมพ์ด่าคนอื่นพูดอย่างกับประสบพบเจอมากับตัวเองยังไงอย่างนั้นพี่ชายครับสนับสนุนนายอย่างไม่มีเงื่อนไข อย่าไปสนใจคนพวกนี้บนอินเทอร์เน็ตแต่ไหนแต่ไรไม่เคยขาดแคลนพวกที่ที่บ้านไม่สั่งสอนพวกนี้ เมื่อได้ดูความคิดเห็นเหล่านี้อารมณ์ของชุยหังก็ดีขึ้นมานิดหน่อย แน่นอนว่าพวกที่พุ่งเป้าพวกนั้นก็ยังคงด่าตนอยู่ด้านล่างด้วยเหมือนกันเขาไม่มีทางลูบหน้าประจมูกแน่ ตอนนี้เขามีอารมณ์พอดีจึงย่อมต่อสู้จนถึงที่สุดอยู่แล้ว พวกพยศต่อต้านอย่างดื้อรั้นพวกนั้นชุยหังย่อมไปปล่อยไปแม้แต่คนเดียวในเมื่อทุกคนต่างก็เป็นคนแปลกหน้าด่าก็ด่าแล้วตราบใดที่พวกเขาไม่รู้จักยอมแพ้ชุยหังก็ไม่มีวันถอยอย่างเด็ดขาด ตลอดเวลาทั้งช่วงเช้าชุยหังต่างก็ใช้ไปในการตอบกลับคนที่ด่าเขาพวกนั้น เมื่อถึงตอนเที่ยงหลู่จื้อโทรวิดีโอคอลมาหาเขาใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่พอเห็นหลู่จื้อเปลี่ยนไปสวมชุดเครื่องแบบทหารอีกครั้งแล้วมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมากจริงๆ ชุยหังรู้สึกเหมือนเก็บสมบัติล้ำค่าได้ผู้ชายคนนี้ถูกตนจับมาไว้ในมือได้ยังไงนะ นายทำอะไรนะกินข้าวหรือยังหลู่จื้อถาม ชุยหังพูดว่ากินแล้วนายเอาอาหารเช้าวางไว้บนโต๊ะไม่ใช่หรอเมื่อกี้กำลังด่าคนอยู่เลย ด่าคนด่ามาทั้งเช้านายดูสิว่าตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้วที่ฉันถามคือข้าวเที่ยงสีหน้าของหลู่จื้อแปลกไปเล็กน้อย ตอนนี้ชุยหังถึงตกใจมากทั้งช่วงเช้าผ่านไปแบบนี้หรอ ตลอดทั้งช่วงเช้าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเอาแต่ด่าคนตลอด นายกำลังด่าใครหลู่จื้อถาม ชุยหังบอกตามความจริงคนพวกนั้นในเวยป๋อไงถ้าไม่แสดงให้พวกเขาดูสักหน่อยคงคิดว่าฉันรังแกง่ายทุกวันเอาแต่ด่าฉันอยู่ในนั้นขนาดฉันปิดคอมเมนต์แล้วยังส่งข้อความส่วนตัวมาด่าฉันอีก งั้นนายชนะไหมหลู่จื้อถาม ชุยหังพูดขึ้นชัยชนะแบบท่วมท้นเลยฉันเป็นใครจะให้พ่ายแพ้ให้พวกคนไร้เหตุผลพวกนั้นหรองั้นต่อไปฉันจะอยู่ยังไง ดูเหมือนว่าที่ด่าฉันก่อนหน้านี้นับว่าปากนายเมตตามากแล้วสินะ หลูจื้อพูดล้อเล่น ชุยหังพูดว่า นั่นไม่นับว่าด่านายจริงๆนะ ฉันก็แค่ปากไวใจเร็วไปหน่อยก็เท่านั้น ไม่ต้องอธิบายแล้วพูดมาสิว่าตกหลุมรักฉันตั้งแต่แรกเห็นใช่ไหม หลูจื้อถาม ชุยหังถามในทางกลับกันไปว่า พวกเราอย่าหลงตัวเองกันให้มากขนาดนี้ได้ไหม ฉันหลงตัวเอง ไม่ใช่หรอไม่ทำอะไรก็เอาแต่ถามคำถามประเภทนี้ ฉันจนละอายใจที่จะทำร้ายความนับถือตัวเองของนายแล้ว แย่ละทำร้ายเข้าแล้วจริงๆด้วย ตอนแรกคิดว่าถ้าคืนนี้สามารถกลับไปได้ก็จะพยายามกลับไป ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนบางคนไม่ต้องรับฉันกลับแล้วสิ หลูจื้อกล่าว ชุยหังผงะไปแล้วรีบถามว่านายเพิ่งจะกลับไปเช้าวันนี้เองไม่ใช่หรอ วันนี้กลับมาได้ ทำไมฉันคิดถึงนายเป็นห่วงนายกลับไปดูนายหน่อยไม่ได้เลย หนึ่ง รองเท้าขาดแขวนหน้าประตูในที่นี้เป็นคำด่าความหมายคือว่าคนว่ามีความคิดเหมือนกับรองเท้าขาดขาดหรือเป็นรองเท้าขาดที่ไม่มีใครต้องการ สอง หกร้อยหกสิบหก มาจากภาษาจีนคำว่าลิวลิวลิวหมายถึงลื่นไหลซึ่งเดิมที หกร้อยหกสิบหก เป็นเพียงเลขธรรมดาทั่วไป ในปัจจุบันความหมายที่ใช้บ่อยที่สุดคือการบรรยายใครบางคนที่เก่งมาก ยอดเยี่ยมมากจนทำให้คนชื่นชมนับถือ ตอนที่สองร้อยแปดสิบหกวันครึ้มฝอนอ ได้ได้ได้อยู่แล้วนายหล่อนายมีเหตุผล ชุยหังพูดอย่างรวดเร็ว หลูจื้อมองใบหน้าที่แดงระเรื่อขึ้นมาของชุยหังผ่านวิดีโอแล้วพูดว่า ฉันดูก่อนแล้วกันจะพยายามกลับไปให้ได้หลายวันมานี้ก็มีเรื่องที่ต้องทำกองไว้ไม่น้อยเลยด้วย ดูก่อนว่าพอจะจัดเวลาได้หรือเปล่า อืม ฉันรู้ว่าพวกนายควบคุมเข้มงวดมาก ถ้าไม่สามารถออกมาได้จริงๆก็อย่าได้ลำบากใจเด็ดขาด ชุยหังกล่าว สบายใจเถอะ ฉันรู้แล้วนายด่าคนต่อไปเถอะ แต่อย่าให้ส่งผลต่ออารมณ์ของตัวเองก็พอแล้ว ฉันไม่อยู่บ้านเดี๋ยวไม่มีใครปลอบใจนาย หลูจื้อกล่าว ชุยหังยิ้มแล้วพูดว่า อืมฉันจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้แน่นอน ฉันรู้ว่านายไม่มีทางยอมแพ้แน่ ถ้าแข่งเรื่องด่าคนนายคงไม่มีทางแพ้ให้ใครแน่นอน หลูจื้อกล่าว ขอบคุณสำหรับคำชม สุดท้ายหลูจื้อพูดขึ้นว่า โอเค นายรีบไปหาอะไรกินสักหน่อยเร็ว ถ้าไม่อยากทำอาหารใต้ตึกก็มีของกิน นายรีบไปกินก่อนสักคำแล้วตอนเย็นก็ไม่ต้องรอฉันกินข้าวนะ เพราะต่อให้ฉันได้กลับก็คงจะหลังอาหารเย็นไปแล้ว โอเค ฉันเข้าใจแล้ว หลังจากวางสายไปชุยหังก็กลับเข้าสู่สงครามการด่าในเวยป๋ออีกครั้ง ตอนนี้เต็มไปด้วยพลังการต่อสู้เหมือนกับฉีดเลือดไก่ หนึ่ง เข้าไปยังไงอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นใครจะใช้ภาษาอะไรมาด่าเขาเขารับรองได้เลยว่าตนจะไม่มีทางอ่อนลงให้เด็ดขาด ในเมื่อพ่อแม่ของคนพวกนี้ไม่สามารถสั่งสอนพวกเขาดีๆได้ก็อย่าโทษเขาที่จะช่วยสั่งสอนให้สักหน่อย ทันใดนั้นทางด้านนอกฝนก็เริ่มตกลงมา สายลมพักโบกภายในห้องเปลี่ยนเป็นมืดสลัว อันที่จริงอากาศแบบนี้มันทำให้รู้สึกไม่สบายตัว ชุยหังชอบท้องฟ้าแจ่มใสหรือเป็นฝนตกปรอยๆเดินอยู่ท่ามกลางสายฝนโดยที่ไม่ต้องกางร่ม ซึมซับความรู้สึกเวลาที่เม็ดฝนเล็กๆตกลงมาเป็นปุยขนบนศีรษะสบายใจสุดๆแต่ในวันครึ้มฝนแบบนี้ท้องฟ้าราวกับถูกปิดด้วยม่านทำให้คนรู้สึกหดหู่ แม้จะอารมณ์ดีมากแต่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นซึมเศร้าได้อย่างง่ายดาย ชุยหังไม่ใช่คนประเภทที่เห็นดอกไม้ร่วงก็ร้องไห้ได้ แต่เมื่อเห็นสภาพอากาศไม่ดีกลับส่งผลต่ออารมณ์ได้โดยง่าย ผู้คนบนเวยป๋อโดยส่วนใหญ่ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆแล้วไม่รู้ว่ากำลังจัดทัพโต้กลับอยู่หรือว่ายอมแพ้ไปแล้ว ทันใดนั้นชุยหางก็รู้สึกเบื่อหน่ายขึ้นมาจึงปิดการแสดงความคิดเห็นเอาไว้อีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้แม้แต่ข้อความส่วนตัวเขาก็ปิดด้วย ไม่รู้ว่าทำไมก่อนที่เขาจะจากมาก่อนหน้านี้เขาเลือกลบออกจากทะเบียนเวยป๋อแล้วแท้ๆทำไมมันถึงไม่สำเร็จกลับกันมาวันนี้ก็ได้เผชิญหน้างัดข้อกับคนพวกนี้ผ่านทางเวยป๋ออีกครั้ง อันที่จริงชุยหางยังรู้สึกดีใจโชคดีที่ก่อนหน้านี้ตนลบทะเบียนไม่สำเร็จมิฉะนั้นตนคงจะไม่มีโอกาสได้ตอกกลับสเปรย์ไร้สมองพวกนี้แน่ นอกจากนี้บางคนยังมาจากมหาวิทยาลัยของพวกเขาอีกด้วย เขารู้ดีว่าถ้าหากระยะเวลาการหยุดพักการเรียนครบกำหนดตอนที่กลับไปมหาวิทยาลัยจะต้องคึกครื้นมากยิ่งกว่านี้แน่นอนบางทีคนเหล่านั้นอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เขามากกว่าเดิมแต่ถ้าพวกเขาไม่กลัวจะถูกด่ากลับไปล่ะก็เข้ามาเลยเถอะ ฝนตกติดต่อกันไม่ยอมหยุดเป็นเวลานานมากแล้วชุยหังไม่อยากจะขยับตัวเลยจริงๆขี้เกียจลงไปชั้นล่างเขาจึงหยิบเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากตู้เย็นออกมาต้มหนึ่งซองแล้วก็ใส่ไข่ลงไปด้วยอีกสองฟอง หลังจากรับประทานอาหารทำความสะอาดเสร็จแล้วเริ่มรู้สึกอบอุ่นในท้องแล้วจึงกลับไปนอนลงบนเตียงอีกครั้ง เมื่อมองไปบนเพดานเขาก็นึกถึงฉากที่หลูจื้อนอนอยู่ตรงนี้กับเขาเมื่อคืนวานขึ้นมา ส่วนเรื่องที่คืนนี้หลูจื้อจะกลับมาได้หรือไม่ได้อันที่จริงเขาไม่ได้มีความหวังมากนัก เดิมทีหลูจื้อก็เป็นคนที่กระตือรือร้นในการทำงาน นอกจากนี้แต่ก่อนเขายังคอยช่วยทำงานแทนพวกจังเผิงอยู่บ่อยๆ ไม่อย่างนั้นพวกเขาคงจะไม่มีเวลาออกมาข้างนอกมากขนาดนั้น ครั้งนี้เพื่อตามหาตนทำให้เขาเสียเวลาไปหลายวันขนาดนั้นเชื่อว่าคงจะมีเรื่องมีงานมากองรวมกันอยู่ไม่น้อยแน่นอน ตนไม่สามารถเป็นตัวถ่วงเขาต้องเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเอง แต่เขาก็ไม่สามารถอยู่บ้านเฉยแบบนี้ไปตลอดถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปดูเหมือนจะไม่ใช่วิธี เขาไม่สามารถปล่อยให้หลูจื้อเลี้ยงเขาไปตลอดแบบนี้ เขาต้องหางานทำด้วยตัวเองสักงาน ตอนที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดหางาน เมื่อความคิดนี้ก่อตัวขึ้นแล้วมันก็ไม่มีทางที่จะกำจัดมันออกไปจากความคิดได้แล้ว แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงคนที่มีวุฒิการศึกษาระดับมัธยมปลาย แต่ก็ยังมีงานบางอย่างที่เขาสามารถทำได้ เขารู้ว่าหลูจื้ออยู่อยู่จึงไม่ได้ปรึกษาเรื่องนี้กับเขา ไม่ว่ายังไงช้าเร็วหลูจื้อก็ต้องกลับมา ตนหางานก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ในทันที ต่อให้หลูจื้อกลับมาไม่ได้ก็ต้องติดต่อกับตนอยู่ดี เมื่อถึงเวลานั้นตนบอกกับเขาสักคำก็คงจะทำให้เขารู้สึกว่าตนรู้จักคิดแล้ว คงจะไม่ต้องเป็นห่วงกังวลมากขนาดนั้นแล้ว เมื่อนึกได้แบบนี้เขาก็เริ่มค้นหาบุคลากรจัดหางานโดยตรงในทันที แต่เมื่อได้เห็นเงินเดือนและผลประโยชน์ของงานพวกนั้น ยังมีชั่วโมงการทำงานบวกกับสถานที่ทำงานแล้ว เขาก็เริ่มสับสนงนงงอเล็กน้อย โชคดีที่มีตัวเลือกในการคัดกรอง เขาเลือกเป็นงานที่ต้องการวุฒิมัธยมศึกษาตอนต้นขึ้นไป สถานที่ตั้งอยู่ห่างจากป้ายรถประจำทางเพียงไม่กี่ป้ายก็ถึง เวลางานตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น สุดท้ายเงินเดือนอยู่ที่ สามพัน หยวนขึ้นไป สำหรับนักเรียนมัธยมปลายเงินเดือน สามพัน หยวนนับว่าไม่น้อยแล้ว อันแรกที่ปรากฏขึ้นมาเป็นพนักงานรับโทรศัพท์ของบริษัทขายอะไรสักอย่าง เนื้อหางานคือรับสายโทรศัพท์ทุกวัน แบบนี้จึงไม่จำเป็นต้องติดต่อโดยตรงกับแขกซึ่งดูเหมือนจะดีมากทีเดียว ชุยหังไม่ค่อยชอบงานแบบที่ต้องปรากฏตัวในวงสังคม โดยเฉพาะในด้านการขายที่จะต้องพูดโน่นพูดนี่กับลูกค้าไม่หยุด ปรากฏว่าบนใบหน้าของพวกเขากลับไม่แสดงสีหน้าใดๆเลย แถมยังกำลังด่าคุณในใจอีกด้วย ถ้าเป็นทางโทรศัพท์คงจะง่ายกว่ามาก เขาลองโทรศัพท์หาบริษัทนั้นทางด้านนั้นกดรับสายอย่างรวดเร็ว ชุยหังถามออกไปว่าพวกเขากำลังรับสมัครพนักงานอยู่ใช่หรือไม่ จากนั้นฝ่ายตรงข้ามก็ถามสถานการณ์เกี่ยวกับชุยหังอีกเล็กน้อย แล้วให้เขาเข้าไปสัมภาษณ์งานในวันศุกร์นี้ หลังจากนั้นไม่นานอีกฝ่ายก็ส่งข้อความมายังโทรศัพท์มือถือของชุยหัง บอกว่าเป็นประกาศแจ้งให้เขาไปสัมภาษณ์ในวันศุกร์ ถ้าไม่แสดงข้อความนี้ให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็จะไม่มีทางเข้าไปได้ ชุยหังกำลังคิดว่าบริษัทนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างเป็นทางการมากทีเดียว มิฉะนั้นก็คงไม่มีทางใช้วิธีการที่เป็นทางการแบบนี้เรียกให้เขาไปสัมภาษณ์ และเห็นได้ชัดว่าบริษัทนี้จะไม่เปิดสู่โลกภายนอก หากตนสามารถเข้าไปฝึกฝนทำงานในบริษัทนี้ได้สักระยะ บางทีอาจจะสามารถพัฒนาทักษะการสื่อสารล่วงหน้าได้ด้วย ต่อไปในอนาคตเมื่อออกไปสัมภาษณ์งานก็สามารถนำไปใช้ได้ แม้ว่าจะยังมีเวลาอีกหลายวันก่อนจะถึงวันสัมภาษณ์ แต่เขาก็เริ่มตั้งหน้าตั้งตารอแล้ว ตอนนี้เขากำลังคิดว่าตนควรจะไปเตรียมพวกชุดสูทเพื่อให้ดูเป็นทางการมากขึ้นสักหน่อยไหม แต่เมื่อลองคิดคิดดูแล้วช่างมันดีกว่ายังไม่รู้เลยว่าจะสามารถสมัครงานสำเร็จหรือเปล่าและลักษณะงานของตนก็แตกต่างกับงานที่ต้องออกไปพบลูกค้าพวกนั้นไม่ว่ายังไงก็อยู่แค่หลังโทรศัพท์ลูกค้าก็ไม่รู้ว่าเขารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ตอนเย็นหลูจื้อโทรเข้ามาอีกครั้งและถามว่าเขากำลังทำอะไรชุยหังบอกว่าตนตัดสินใจเรื่องที่จะไปสมัครงานไว้แล้วหลูจื้ออลังเลอยู่สักพักและถามเขาว่าทำไมถึงรีบร้อนทำงานขนาดนี้อยากให้เขาพักผ่อนไปอีกสักระยะก่อน ชุยหังให้เหตุผลไปว่าอยู่เฉยๆไม่ได้ไม่ว่ายังไงก็เอาแต่นอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้แบบนั้นแขนขาจะเสื่อมสภาพเอาได้ง่ายๆหลูจื้อกลับพูดว่าเสื่อมก็เสื่อมเถอะแบบนั้นจะยิ่งหนีไปไหนไม่ได้ดี แต่ว่าชุยหังไม่อยากให้มีวันที่เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะไม่อยากจะต้องเป็นภาระของใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งตนไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเป็นอิสระตนยังมีครอบครัวอีกหลูจื้อจ่ายเงินไปเพื่อตนมากเท่าไหร่เขาอาจจะไม่ได้สนใจมันแต่ตนจดจำมันได้แต่พ่อแม่คนที่บ้านของตนทางนั้นหลูจื้อไม่มีภาระผูกพันใดๆดังนั้นจึงยังต้องหาเงินด้วยตัวเองมิฉะนั้นเมื่อครอบครัวจำเป็นต้องใช้เงินตนจะไม่สามารถหยิบเงินออกมาให้ได้ นายคิดดีแล้วก็โอเคยังไงซะเมื่อถึงเวลาก็สามารถไปดูดูก่อนได้ถ้ารู้สึกว่ามันไม่เหมาะหรือเหนื่อยมากเกินไปก็ไม่ต้องไปแล้วงานมีเยอะแยะไม่จำเป็นต้องทำเงินมากนายแค่ทำเพื่อฆ่าเวลาก็พอแล้วถือเสียว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตหลูจื้อกล่าว หนึ่ง ฉีดเลือดไก่ ดาจีเอเก้มาจากความเชื่อทางการแพทย์จีนเมื่อยุคปี หกสิบ ว่าการฉีดเลือดไก่เข้าตัวเป็นยารักษาสารพัดโรค Chicken Blood Therapy กล่าวคือเมื่อฉีดเลือดไก่เข้าเส้นจะมีอาการคึกเลือดลมสูบฉีดหน้าแดง ต่อมาฉีดเลือดไก่จึงเป็นสำนวนที่ใช้เปรียบเปรยคนที่มีอาการคึกตื่นเต้น